ผลที่ได้จากการใช้เสียงเผยแผ่ธรรมะ ถาม ปัจจุบันมีช่องทางเผยแผ่ธรรมะผ่านภาพและเสียงได้กว้างขวาง ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ อินเทอร์เน็ต และซีดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีดีเสียงซึ่งกำลังได้รับความนิยม เพราะนำไปฟังในรถได้สะดวก ตามความเข้าใจ ผู้เป็นเจ้าของเสียงน่าจะได้ชื่อว่าทำบุญโดยให้เสียงเป็นทานใช่หรือไม่ ผลที่เกิดจากการให้เสียงเป็นทานคืออะไร เหตุใดแต่ละคนประกอบบุญทางเสียงเหมือนเหมือนกัน แต่มีเสียงน่าฟังไม่เท่ากัน และหากจะขอรับสื่อธรรมะจากอินเทอร์เน็ตควรไปที่ใด คำถามนี้มีมาจากหลายคน ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าปัจจุบันชาวพุทธนิยมสื่อธรรมะทางเลือกกันมากขึ้น เพราะรูปแบบชีวิตการทำงานกับกำลังใจของคนในเมือง ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้รับชมรับฟังรายการวิทยุโทรทัศน์ธรรมะช่วงตีห้าสักเท่าใด ผมขอรวมตอบโดยเกลาคำถามใหม่ให้รวบรัด โดยไม่จำเพาะเจาะจงเป็นกรณีพิเศษใดๆนะครับ กรรมที่ทำด้วยเสียงนั้น วิบากหลักย่อมเกี่ยวกับเสียง วิบากรองรองย่อมแปลไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเสียงนั้นเป็นคุณ ก็ย่อมได้คุณภาพเสียงที่ดีเป็นวิบาก แต่ถ้าเสียงนั้นเป็นโทษ ก็ย่อมได้วิบากเป็นคุณภาพเสียงที่ต่ำหรือแย่ไปแทน ธรรมะจัดเป็นสิ่งที่ฟังแล้วได้ประโยชน์สูงสุด เนื่องจากเปลี่ยนความเข้าใจผิดให้เป็นถูกได้ เปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลได้ รวมทั้งเปลี่ยนคนไม่มีโอกาสรับรู้ ให้เป็นคนมีโอกาสรับรู้ได้ เช่นบางคนขาดความอดทนพอจะอ่านหนังสือธรรมะ บางคนเสื่อมสมรรถภาพทางประสาทตา บางคนไม่มีเวลาอ่านเพราะงานรัดตัว จำเป็นต้องพึ่งพารายการวิทยุ หรือซีดีเสียงเท่านั้น วงเล็บเปิด เท่าที่เห็นจริงๆ คือบางคนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง แต่พอฟังซีดีแล้วกลับรู้เรื่องขึ้นมาด้วยอารมณ์ติดใจคล้อยตามน้ำเสียงคนอ่านก็มี วงเล็บปิด ดังนั้นถ้าทำธรรมทานด้วยเสียง ก็ย่อมให้ผลสูงสุด เหนือกว่าวจีกรรมประเภทใดๆ หากธรรมทานที่ทำมีน้ำหนักแรงพอจะส่งผลในชีวิตปัจจุบันทันตา อันดับแรกๆบุญจะไปตกแต่งดัดแปลงทั้งเสียง ทั้งน้ำหนักคำพูด จากนั้นจึงขยายผลไปถึงเรื่องแวดล้อมอื่นๆ เช่นฐานะความเป็นอยู่ สังคมแวดล้อม คนรัก สุดแท้แต่เหตุปัจจัยจะอำนวย โดยมากที่จะเห็นผลเร็ว คือพวกมีฐานของกุศลวิบากเกี่ยวกับเสียงเป็นทุนอยู่ก่อน แต่หากไม่มีฐานพอจะรองรับ ก็รวบรัดไปให้ผลทีเดียวในชาติถัดไป คือเกิดใหม่มีคุณภาพเสียงโดดเด่น ขั้นต่ำคือไม่น้อยหน้าใครในประเทศ ขั้นสูงคือเป็นที่หนึ่งในระดับโลก จะเป็นรองก็แค่เทวดานางฟ้าเท่านั้น นอกจากทุนเก่าที่ต่างกันแล้ว ปัจจัยที่ทำให้ผลของการให้เสียงเป็นธรรมทานแตกต่างกันได้แก่ หนึ่ง เจตนาตั้งต้น คือคิดให้ประโยชน์แก่คนอื่น หรือหวังประโยชน์ทางใดทางหนึ่งเข้าตน ถ้าจุดหมายหลักคือเพื่อคนอื่น เสียงจะฟังรื่นหูน่าชื่นใจ แต่ถ้าตั้งต้นด้วยความหวังเอาเข้าตัวเอง แม้เสียงจะไพเราะก็ไม่เย็นชื่นใจได้เท่า อีกประการหนึ่ง หากตั้งความหวังให้ธรรมทานทางเสียงของตนเผยแพร่เป็นประโยชน์ไปในคนหมู่มาก คือทำทานด้วยความเข้าใจว่าเสียงนี้จะเป็นประโยชน์กับหมู่คนตาบอด เสียงนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ถนัดฟังธรรมะตอนรถติด เสียงนี้จะเป็นประโยชน์กับคนชราที่สายตาฝ้าฟาง และอื่นๆ โดยย่นย่อคือมีน้ำจิตประกอบด้วยเมตตาไพบูลย์ ผลจะเป็นความกังวานกว้าง ถ้ามีโอกาสขึ้นพูดในที่ชุมนุมใหญ่จะเห็นผลชัด คือเรียกความสนใจจากคนหมู่มากให้เงี่ยฟังได้ไม่ยาก สอง ความเข้าใจธรรมะ เสียงที่ประกอบด้วยความเข้าใจ มีผลต่อความหนักแน่น คมชัด แจ่มใส บางคนแม้อ่านก็เหมือนสักแต่อ่าน กขค นกแก้วนกขุนทองไปอย่างนั้น นั่นจะส่งผลกับเสียงด้วย คือแม้เสียงเพราะ แต่ก็ขาดน้ำหนักน่าเชื่อถึงที่สุด หรือขาดแรงดึงดูดให้ติดใจคล้อยตาม การมีความเข้าใจธรรมะด้วยตนเองจริงๆ มักเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้คิดริเริ่มอยากอ่านโดยไม่ต้องมีใครชักชวน บุญที่อยากทำเองย่อมให้ผลเหนือกว่าบุญที่ได้รับการชักชวนจากคนอื่น ทั้งในแง่ของความเร็ว ความเป็นใหญ่ และความคงเส้นคงวาในการให้ผล สาม ความตั้งใจขณะใช้เสียง คือเวลาเปล่งเสียงแต่ละคำเป็นไปอย่างลวกๆ หรือประณีต เท่าที่เห็นคนมีหน้าที่เป็นอาชีพส่วนใหญ่ทำทำไปสักพักจะชิน ความตั้งอกตั้งใจจะลดลง ในวงเล็บ ซึ่งก็เป็นกันทุกวงการ ทุกสาขาอาชีพ แตกต่างจากมือสมัครเล่นที่เอาจริงเอาจัง เพราะรักจะทำชั่วครั้งชั่วคราว หากเสียงที่ออกมาชัดถ้อยชัดคำ ถูกจังหวะจะโคน ถูกต้องตามประโยคดั้งเดิมไม่ผิดพลาด ผลคือความหนักแน่นนุ่มนวล เสียงไม่ตกไม่พลาง่าย กับทั้งมีพลังสะกดตรึงให้คนอยากตั้งใจฟังจากต้นจนจบความโดยดี เพราะสติในการพูดจะสูงกว่าธรรมดาทั่วไป สี่ ความต่อเนื่อง หมายถึงความยาวนานในการให้เสียงเป็นทาน ยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีผลคูณมากขึ้นเท่านั้น ทั้งในแง่ของคุณภาพและระยะเวลาให้ผล โดยมากแล้วการให้เสียงเป็นธรรมทาน จะมีวิบากเป็นกุศลเกี่ยวกับเสียงไปจนถึงนิพพานอยู่แล้ว แต่จะให้ผลอย่างคงเส้นคงวาในทุกภพที่เกิดตั้งแต่ต้นจนถึงอายุขัยหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทำธรรมทานด้วยเสียงตลอดชีวิตหรือเปล่า ห้า เนื้อหาธรรมะ ต้องมองตามจริงว่าธรรมะเหมือนกันเนื้อหาก็อาจแตกต่างกันได้ คือมีทั้งธรรมะระดับกรรมวิบากกับธรรมะระดับพ้นทุกข์ มีทั้งธรรมะตรงทางกับธรรมะหลงทาง มีทั้งธรรมะของพระพุทธเจ้ากับธรรมะนอกครู และอื่นๆ ทุกวันนี้มีธรรมะจากหลายแหล่งจนยากจะชี้ชัดว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ถ้าถูกนั้นถูกหมดหรือเปล่า เครื่องสะท้อนอย่างหนึ่งก็คือการเปล่งเสียงของธรรมะที่ถูกต้อง จะให้ผลเป็นความรู้สึกถูกต้องเกี่ยวกับการพูดโดยรวม เป็นเสียงที่ให้ความกระจ่างแก่คนฟัง นอกจากนั้นยังมีผลข้างเคียงอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเสียง เช่นถ้าอ่านธรรมะที่ตรงทางมากๆ จะยังผลให้เจ้าของเสียงเข้าใจธรรมะง่าย อยู่ในคันลองของธรรมะที่ถูกต้องไปเรื่อย แต่หากอ่านธรรมะที่ผิดมากๆ จิตใจจะขุ่นมัว มีความรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง เข้าใจอะไรผิดพลาดบ่อยทั้งที่เป็นเรื่องพื้นๆ ในวงเล็บ เท่าที่เห็นในภาคสนามจริงๆ คืออาจเห็นผิดเป็นชอบ มองไม่เห็นบาปโดยความเป็นบาปไปเลย กล่าวโดยสรุปสำหรับข้อนี้คือ ถ้ามีอาชีพเกี่ยวกับการใช้เสียง และต้องอ่านธรรมะออกอากาศหลากหลาย ก็น่าเห็นใจครับ ที่ตกอยู่ในความเสี่ยงผิดเสี่ยงถูกคละเคล้ากันโดยไม่รู้ตัว หก ผลต่อคนรับฟัง ถ้าหากทุนเก่าเกี่ยวกับเสียงดีพอ คือสามารถเหนี่ยวนำให้ผู้รับฟังคล้อยตาม และเกิดศรัทธาในธรรมะได้อย่างดี จำนวนคนผู้มีโอกาสรับฟังกว้างขวาง รวมทั้งเจ้าตัวผู้ให้เสียงเป็นทาน ได้รับรู้ถึงผลในวงกว้างแล้วเกิดใจยินดีซ้ำๆ นอกจากให้ผลทางความกังวานของเสียงแล้ว จะยังเป็นตัวคูณยกชั้นคุณภาพเสียงให้ขึ้นทำเนียบระดับใด ส่วนใหญ่พวกนักร้องที่มีแก้วเสียงระดับโลกนั้น ล้วนผ่านการให้เสียงเป็นทานแบบชักจูงจิตใจคนจำนวนมหาศาล ให้เกิดศรัทธาที่ถูกต้องมาด้วยกันทั้งสิ้น วงเล็บเปิด ศรัทธาที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องอยู่ในขอบเขตของพุทธเสมอไป ขอให้เข้าข่ายทำคนตาสว่างในด้านทานและศีลก็ใช้ได้แล้ว วงเล็บปิด สำหรับการขอรับสื่อเสียงธรรมะนั้น หากใครเล่นเน็ตก็เข้าไปขอรับซีดีได้จากเว็บ เอช ที ที พี โคลอน ดับเบิลสแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดีธรรมะ ดอท คอม สแลช โดยทำตามเงื่อนไขที่เจ้าของเว็บระบุไว้ สำหรับหนังสือของผมก็มีทำเป็นซีดีเสียงแจกอยู่ในนั้นด้วย หรือหากจะให้ง่ายและไม่ต้องรอรับซีดี คือดาวน์โหลดด้วยตนเองจาก เอช ที ที พี โคลอน ดับเบิลสแลช มัลติมีเดีย ดอท ดังตฤณ ดอท เน็ต สแลช ไฟล์ขนาดไม่ใหญ่มากครับ แบ่งเป็นตอนๆ ใช้เวลาไม่กี่นาที ก็เอามาลงเครื่องเปิดฟังได้แล้ว ใครอยากเห็นตัวอย่างผลบุญจากการให้เสียงเป็นทานก็ลองดู